ครับกับสวัสดีมิตรรักแฟนไพ่ Tarot ทุกท่านนะครับผมบิวครับจากเพจนาฬิกาไพ่ Tarot ก็วันนี้เป็นช่วงไพ่ใบนี้อ่านยังไงนะครับก็เป็นช่วงที่ผมจะมาสอนอ่านไพ่นะครับจากภาพบนหน้าไพ่นะครับผม อ่ะมาดูหน้าไพ่กันก่อนวันนี้ ก็เป็นไพ่ Equality นะครับจากสำรับพรนับพันนะครับ อ่ะมาดูกันว่าในไพ่มีอะไรบ้างนะครับก็เป็นภาพผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมสองฝั่งใช่ไหมครับ ประกบกันนะครับหน้าตาก็ดูมีความสุขดีนะครับแล้วก็มีตัวหนังสือที่เขียนว่า equality นะครับที่แปลว่าความเท่าเทียมนะครับ ไพ่ลักษณะแบบนี้นะครับที่มีตัวหนังสือแบบนี้ ถ้าผมแนะนำนะครับเวลาหยิบผมก็จะให้ปิดตัวหนังสืออย่างนี้ไว้เลยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า เวลามีตัวหนังสือแบบนี้เรามักจะไปจำกัน จำว่าเอ้ยไพ่ใบนี้คือความเท่าเทียมนะนะครับเวลาเราอ่านมันก็จะเหมือนกับถูกตีกรอบนะครับไม่ให้อ่านไพ่ได้กว้างขึ้นนะครับ จริงๆแล้วมันก็มีประโยชน์แหละนะครับไอ้ตัวหนังสือตรงนี้มันทำให้เรา รู้ว่าไพ่ใบนี้ มันคืออะไรก่อนอ่าแต่ถ้าเราไปตั้งใจอ่านมันมากๆอ่ะมันก็จะทำให้ ไม่ค่อยครอบคลุมในเรื่องที่เราถามเท่าไหร่นะครับอ่ะ เห็นภาพไพ่ไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูคำถามกันบ้าง อ่ะสมมติถ้าถามว่า ควรทำตัวอย่างไรในที่ทำงานอ่า ควรทำตัวอย่างไรในที่ทำงานใหม่อ่า ก็ถ้าเป็นไพ่ใบนี้อาจจะตอบว่าไงดี คุณ ควรจะต้องยิ้มแย้มแจ่มใส อ่าตอบงี้ได้ไหมตอบได้นะครับเพราะว่าอะไรจากภาพก็มี คนใช่ไหมหน้าตาดูยิ้มแย้มแจ่มใสอ่า ตอบอะไรได้อีกนะควรทำตัวอย่างไรในที่ทำงานใหม่ ควรแต่งตัวให้ดูดีอ่าตอบงี้ได้ไหมได้นะครับเพราะว่า เป็นภาพผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมสวยหล่อใช่ไหมทำเผ้าทำผมแต่งหน้าตาดูดีนะ อ่าต้องแต่งตัวให้ดูดีนะในที่ทำงานใหม่นะ ตอบอะไรได้อีกนะ คุณควรจะทำตัวให้มีความมั่นใจในตัวเองอ่าตอบแบบนี้ได้ไหม ได้นะครับเพราะว่าคนในไพ่เนี่ยดูมีความมั่นอกมั่นใจนะครับดูยิ้มแย้มแจ่มใสดูมั่นใจในตัวเองอ่า ตอบได้แล้วเห็นไหมครับ ถามอะไรดูจากหน้าไพ่แล้วก็ทับซ้อนขึ้นมานะครับ อ่ะทีนี้ถ้าเราไปอ่านตามตัวหนังสืออ่าอ่าน equality ควรทำตัวอย่างไรในที่ทำงานควรทำตัวให้เท่าเทียม มันก็จะดูแปลกๆถูกไหมมันดูแบบคำตอบมันดูไม่เป็นธรรมชาติจริงๆก็ตอบได้นะครับ แต่ว่า ควรจะหาคำให้ดู smooth กว่านี้ดูไม่ฝืนเท่าไหร่ อาจจะตอบว่าไง ควรทำตัวให้ เขาเรียกว่าอะไร เสมอภาคกับผู้อื่น อ่า อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม เพราะว่ามันมีความเท่าเทียมกันอย่างที่บอก แล้วก็ทำไมในที่ทำงานก็อาจจะทำไม ใครมีตำแหน่งน้อยกว่าหรือสูงกว่า แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ทำตัวให้เสมอภาคนะ อะไรแบบนี้นะครับ เห็นไหม ก็ตอบได้นะ ทีนี้ลองดูอีกสักตัวอย่างหนึ่ง ถามไพ่ว่าไง ทำไมแมวที่เลี้ยงไว้ถึงชอบเดินหนี <laughs> อ่าคำถามนะ ทำไมแมวที่เลี้ยงไว้ถึงชอบเดินหนี อาจจะตอบว่าไง อาจจะว่าเพราะเราทำไมชอบเอาหน้าไปใกล้ๆมัน ตอบงี้ได้ไหม ได้นะครับ เพราะว่าเป็นภาพใช่ไหม คนแบบหน้าติดกันเลย นะ เวลาเราเลี้ยงแมวเราก็แบบอยากจะ เอาหน้าไปใกล้ๆมันอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ชอบนะ มันเลยชอบเดินหนีเรา อ่า ตอบอะไรได้อีก เพราะว่าเราไปกอดมันแรงๆ อ่า ตอบอย่างนี้ได้เปล่า นะ ตอบได้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นภาพผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย คือเนื้อที่มันไม่มีเลย มันชิดกันมากเลย เหมือนกับตอนที่เรากอดแมวถูกไหม เราก็อยากจะกอดมันแน่นๆอย่างเงี้ย แบบหมั่นเคี้ยวมันอย่างเงี้ย มันก็เลยไม่ค่อยชอบ มันก็เลยเดินหนีเรา อะไรแบบนี้นะครับ ลองทับซ้อนขึ้นมานะครับ อ้าว ทีนี้ถ้าเราอ่านตามตัวหนังสืออีกแล้ว equality ทำไมแมวที่เลี้ยงไว้ถึงชอบเดินหนี เพราะเราเท่าเทียมกับมัน เห็นไหม บางอย่าง บางอย่างมันก็ บางคำถามมันก็ไม่ค่อยจะเข้ากันนะ ไม่ค่อยจะ มันจะตอบไม่ค่อยลงล็อกกับคำถามสักเท่าไหร่นะ เพราะอย่างที่บอกแนะนำก็ให้ปิดตัวหนังสือไว้เลยเวลาอ่านนะ เราจะได้เห็นภาพได้กว้างขึ้นนะครับ อ่ะ คำตอบทั้งหมดทั้งมวลที่ตอบมาเนี่ย ผมก็ย้ำนะครับ ไม่ได้ให้เอาไปท่องจำนะครับ เพียงแต่ผมแสดงวิธีการดึงคำตอบจากภาพออกมาให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปฝึกทำกับไพ่ใบอื่นกับคำถามอื่นๆนะครับ ก็ อีกอันนึงคือไม่ต้องตอบทุกอย่างที่เห็นใช่ไหมตะกี้นี้คำถามเดียวตอบได้หลายอันเลย เราไม่ต้องเข็นมันทั้งหมดนะครับ ให้เลือกเอาเฉพาะตอนนั้นที่มันเด้งขึ้นมา เราแวบขึ้นมาแล้วก็อ่านออกไปเลยนะครับ สำคัญคือตอบให้ตรงคำถามนะ อันนี้สำคัญเลยนะครับ อีกอันนึงคือ ไอ้สิ่งที่ตอบเนี่ยมันต้องอยู่ในหน้าไพ่ด้วย อย่าไปพูดอย่างอื่นที่ นอกเหนือจากหน้าไพ่นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปฝึกฝนกัน นะ ถ้าอยากอ่านไพ่ได้ ลึกขึ้นนะ ศึกษาแบบ เข้มข้นเลยนะครับ ผมก็มีคลาสสอนอยู่นะครับ มีทั้งแบบเรียนเดี่ยวเรียนกลุ่มนะครับ ก็จะได้เรียนรู้ ศึกษาการอ่านไพ่แบบ ลึกๆเลยนะครับ ก็ไปดูรายละเอียดกันในเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท Nalikatarot ดอท คอม นะครับ หรือว่าจะเป็นเพจ Facebook ก็ได้นะครับ ในนั้นก็จะมีรายละเอียดการสอนอยู่นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอให้อ่านไพ่อย่างมีความสุขนะครับ ลองไปฝึกฝนกันดูนะครับ อ่านจากภาพไม่ยากนะครับ แถมไม่ต้องท่องจำด้วย ก็วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ